สวัสดีจ้า เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ มื้อนี้ยายติ๋วจะพามาแกงแกงอ่อมหน่อไม้ดองนะคะเด้อ ใส่ไก่จ้า จะมีไก่ปีกไก่นะคะแล้วก็ ตับจ้าตับไก่แล้วค่ะยายติ๋วจะเทลงเลยเด้อค่ะเด้อไก่ ไก่จะเทลงเลย จ้า อันนี้อ่อมเด้อค่ะเด้อไก่นี่ยายกะล่างแล้วจ้า ในเครื่องแกงนี่ยายจะตำไอ้โคก หยาบๆนะคะข่าตะไคร้จ้ะ หอมกระเทียมพริก ขี้หนูเอพริกไอ้จินดานะคะพริกจินดาสิบเอ็ดเม็ดค่ะวันนี้ให้เผ็ดหน่อยนะคะ เน้นหอมเยอะๆนะค่ะ เออ แกงหม้อเล็กๆจ้ะ จ้ะ หอมปะคะ นี่ค่ะ ช็อตเด็ดเราปลาร้านัวแม่ติ๋วนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ อืม นี่เฮาก็จะล้วนนะคะเนาะนี่ ยายติ๋วใส่กะปริมาณด้วยสายตานะคะ นี่จ้ะ ล้วนเลยค่ะอุ้ยหอม แค่นี้ก็หอมขึ้นมาแล้วค่ะ อืม นี่เด้อค่ะเด้ออืม อันนี้ก็คือหน่อไม้ดองจ้ะหนึ่งขวดนะคะที่น้องแพรวาส่งให้จ้ะ ขวดสุดท้ายแล้ว กินแล้ว <laughs> อร่อยมากจ้ะ ยายก็จะล้วนหมูแล้วค่ะเด้อ ล้วนหมูให้แห้งจ้ะค่อยจะเอาน้ำล้างโคกใส่ ยายยายแกงใส่กระทะอยากให้พี่น้องเห็นน้ำเด้อค่ะเด้ออืม เลยแกงใส่กระทะ อ้าวสากวิเศษ สาก สากยายหวาน น้ำล้างโคกอยู่ทั้งนี้จ้ะอืม เดี๋ยวยายก็จะล้วนให้แห้งๆให้มึงตอนใส่น้ำใส่นั่นยายก็จะปรุงให้มึงน้ำเด้อค่ะเด้อเฮาจะล้วนไปเลยจ้ะ ล้วนน้ำปลาร้านะคะใส่พริกแกงใส่ไก่นะคะ หอมหุยหุยขึ้นดังเลยจ้า อันนี้เขาก็ล้วนไก่เนาะ อันนี้ก็ นี่ใบนางรักเด้ออยู่สวนยายติ๋วจ้ะ งามๆเลยยายติ๋วตัดมากำหนึ่งแล้วก็ต้นหอมดอกหอมนะคะที่สวนยายติ๋วจ้ะนี่ยายติ๋วตัดออกมาหมดแล้วมาใส่แกงหมดเลยนะคะอืม ตัดออกมาแล้ว อื เหลือแต่อันปลูกใหม่นะคะ อันปลูกใหม่นี่เป็นหอมแบงน้อยเด้อจ้ะเด้อน้องแพรว่าเพิ่นฝากมาให้กินจ้ะ เออเพิ่นว่าแซ่บแซ่บแม่หวานดีมันหินดีว่าซั่นเอามากินกับส้มตำยายติ๋วกินเครื่องมัดจ้ะเอาไว้เครื่องนึงไว้ปลูกจ้ะทายลงชุมชนละปลูกได้สี่มื้อทายลงชุมชนละจ้ะ นี่ค่ะอันนี้อันนี้เป็นหอม หอมแขกนะคะที่ปลูกจ้ะ ยายติ๋วเก็บแล้วจ้ะ เก็บเกี่ยวแล้วนะคะหอมบ่คะหอมบ่โอ้ยยายติ๋วอยู่ข้างนอกนี่หอมขนาด หอมกินปลาร้าขึ้นค่ะ อืม เดี๋ยวก็มาเมืองอีกเทื่อนึงเนาะค่ะเนาะ อืม นี่จ้ะอันนี้ยายก็ใส่ใส่น้ำล้างโคกลงไปแล้วเด้อ อืม นี่เพราะว่าเนื้อไก่มันตึงละยายก็จะปล่อยให้ไก่มันสุกก่อนจ้ะยายเขาจะเอาหน่อไม้ส้มลงเด้อค่ะเด้อจ้ะเดี๋ยวค่อยมาเบิ่งกันอีกทีนึงเนาะค่ะเนาะ จ้ะเดือดอุกๆแล้วเนาะค่ะเนาะ นี่เดือดอุกๆแล้วจ้ะ หอมจังเลยจ้ะ หอม ยายก็จะเอา นี่นางเอกของเฮาลงนะคะหน่อไม้ดองจ้ะเอาลงเลยค่ะ ยายบ่เฮ็ดน้ำหลายเด้ออันนี้คือยายออมหน่อไม้ส้มเด้อจ้ะเด้อ อืม จ้ะ ยายก็เอาจะเอาน้ำซ้ำนี่แหละจ้ะ อืมยายจะเอาข้าวกุ้ยกินบ่ได้สดเด้อค่ะเด้อ อืม นี่ หน่อไม้ดองลงแล้ว จ้ะ เดี๋ยวเราค่อยมาซีมเมืองตอนมัน สุกแล้วจ้ะ เราจะจะได้รู้ว่ารสชาติเป็นจั่งใดแล้วก็เราก็ค่อยปรุงรสไปนำจ้ะเพราะว่าหน่อไม้ส้มนี่ยายก็ล้างน้อยเดียวเนาะน้ำส่งหน่อยเดี๋ยวยายติ๋วเพิ่ม เพิ่มนิดนึงเด้อค่ะเด้อ อืม เนาะค่ะเนาะอ่ะ นี่ พอได้อุจุกินค่ะ บักพริกกระตำโคกหยาบๆจังซี่เด้อจ้ะเด้อพริกดิบกินดาจ้ะ <laughs> อืม ส่วนมากบ้านยายติ๋วจะบ่ค่อยมีพริกขี้หนูสวนพริกนั่นกินจ้ะมีแต่พริกกินดาอยู่ตลาดก็ได้ อืม พริกดิบพริกนั่นจะบ่ค่อยมีจ้ะ อืมที่ได้กินแต่กี้ก็มีแต่น้องแพรวาเพิ่นส่งมาให้เนาะค่ะเนาะ อันนี้มีข่ามีตะไคร้ยายโขกใส่แล้วเด้อจ้ะ ดูหน้าตามันได้เลย อืม อ่า เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งกันอีกทีนึงเนาะค่ะเนาะตอนปรุงจ้ะ จ้ามาปรุงกันเลยเด้อค่ะเด้อน้ำปลาร้ายายติ๋วใส่ก็คือพอดีแล้วยายติ๋วจะบ่ได้ใส่รสดีเพราะว่ามันนัวพอดีแล้วจ้ะ นัวพอดีแล้วนะยายติ๋วจะใส่แต่ผงชูรสนะคะ ผงชูรสประมาณ ครึ่งช้อนโต๊ะจ้ะ นี่แต่ว่ายายติ๋วเทกระจายไปมันก็เลยคือหลายซื่อๆจ้ะ คือใส่แค่นี้กินแค่นี้เนาะค่ะเนาะ โอ้เผ็ดเด้อจ้ะเผ็ดยายติ๋วซีมแล้วเด้อจ้ะซีมแล้วรอให้ไก่เปื่อยจ้ะ ทุกอย่างกับคือพอดีเบิดละจ้ะ แล้วก็เผ็ดพร้อมจ้ะอืม แล้วก็เหลือแต่เอา เอาไอ้ต้นหอม กับผักไอ้นั่นลงจ้ะ ต้นหอม กับนั่งรากจ้ะ อ้าวปิดหม้อไว้ รอไก่เปื่อยนะคะ แล้วเราก็มาใส่อีกที่หนึ่งจ้ะ รอไก่เปื่อยไก่สุกเนาะค่ะเนาะ จ้ะอ่ามาเปิดดูกันเลยโอ้ อุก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 เลยจ้ะ <laughs> ออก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 เลย แต่แซ่บบ่จ้าพี่น้องจ้า แต่แซ่บบ่ เดี๋ยวยาย ยายขอน้ำอีกนิดนึงจ้ะ ต้มไว้ก่อน ยายกดน้ำร้อนมาใส่เด้อค่ะเด้อ ถ้วยหนึ่ง มันอยากนัวเลิกจ้ะ อ่อมจะได้เป็นแกงละบัดนี้ ยายติ๋วนี่หน่อไม้ดองมันนั่นเข้มเนาะเฮาต้มไปมันก็ออกจ้ะ ความเข้มมันออก แล้วก็เทิงยายจะเคี่ยวลงน้ำอีกจ้ะ ให้มันนั่นนั่น ยายเอาน้ำร้อนที่อยู่กระติกน้ำร้อนยายติ๋วมาใส่เด้อ อืมยายบ่ได้ใส่รสดีเด้อยายใส่แต่ผงชูรสจ้ะ อืมพอดีเลยบัดนี้ อยากจางนิดนึงแต่ว่ายายจะต้มให้มันเขียวลงอีกหน่อยนึงจ้ะ ให้ไก่มันเปื่อยเนาะค่ะเนาะไก่ไก่เอาเข้าไปสู้จังซี่มันยังตึงๆอยู่จ้ะ <laughs> เออ จ้ะ ปิดไว้เลยยายก็อยากแกงใส่กระทะให้พี่น้องเมืองน้ำเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเขามาเมือง มาแถวนี้คือได้ปรุงอันไอ้ใส่หอมใส่หยังเลยจ้ะค่อยมาเมืองกันจ้ะ จ้า ทีนี้มาเปิดกันเลยแต่แซ่บบ่น้อพี่น้องแซ่บแล้วเด้อ นี่ เห็นบ่คะ น้ำมันก็จะอุจุเด้อค่ะเด้อพ่อจำพ่อสด อ่อมหน่อไม้ดองใส่ไก่นะคะ ยายก็จะหอมลงก่อนเด้อจ้ะเด้อ พอสุกแล้วจ้ะเออหอมใส่ ลงน่ากินบ่คะ ลูกโดดบ่มีเด้อ เพราะว่ามีแต่พริกแดงก็เลยบ่เฮ็ดลูกโดดจ้ะตำเผ็ดเอาจ้ะ นี่ค่ะ หอมลง หอมหอมจ้ะพี่น้องแซ่บเอาถ้วยมาตักเอาเด้อทุกคู่ทุกคนเออ น้องหญิงเล็กก็เอาถ้วยมาตักเอาแม่หวาน ยายก่อนยายสอน หลายหลาย อ่า นี่ก็จะเอา นางรักลงแล้วนะคะ คุณตู่ค่ะคุณตู่ คุณตู่นะคะ คุณตู่ปลูกหลังบ้านค่ะ ข้างป่าคะน้าค่ะ <laughs> โอ้ยเอาคุณตู่ลงแห่งหอมคักจ้ะพี่น้องจ้า อืมข้าวเหนียวฮ้อนๆ จ้ำแก้วปลาแดกบองมานี่ พี่น้องเอ้ย อืม มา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 กินนำกัน จ้ะ เอาเอาถ้วยมาตักเอาเด้อสุขุสุคนเด้อผู้ใดเข้ามาเมืองก็ได้คลิปนี้มาตักเอา แซ่บหลายจ้ะแซ่บหลาย แซ่บบ่ล่ำบ่เหลือจ้ะ มา นี่ละ ก็ยายติ๋วสิแกงใส่กระทะคือเฮ็ดหน่อยจ้ะอืม เฮ็ดเป็นอ้อมออกจอกเฮาอยากให้พี่น้องเมืองน้ำไก่กับเปื่อยละจ้ะเออตักไปซีมละ เป็นจังไดคะตาแซ่บบ่คะจ้ะยายติ๋วก็ขอจบคลิปเด้อค่ะเด้อนี่คือเสร็จแล้วค่ะอืมเสร็จแล้วยายติ๋วก็จะปิดแก๊สแล้วค่ะเด้ออืมขอบคุณทุก love ทุกรักทุกไลค์ทุกกำลังใจค่ะที่เข้ามาแกงหน่อไม้ส้ม อ่อมหน่อไม้ส้มแกงหน่อไม้ส้มซอยยายติ๋วจ้า บ๊ายบายนะคะ love love ทุกคนจ้า